สวัสดีครับ M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้มีเครื่องชาร์จสลายซัลเฟตนะครับสำหรับท่านที่ใช้แบตเตอรี่น้ำนะครับแล้วก็แบตเตอรี่แบบไฮบริดกึ่งน้ำกึ่งแห้งทั้งหลายนะครับใช้มาระยะหนึ่งแล้วสักปีหนึ่งหรือ6เดือนเนี่ย บางครั้งอาจจะ มีปัญหาเก็บไฟที่ไม่ค่อยอยู่บ้างละใช้ไฟไม่ได้ยาวนานเหมือนซื้อมาใหม่ๆนะครับ ทางร้านได้ทดสอบแล้วนะครับเทียบกับหลายๆยี่ห้อนะครับนี่ขายกันตามท้องตลาดมีตัวนี้นะครับของทางร้านที่ภูมิใจเสนอนะครับว่าค่อนข้างที่จะได้ผลนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพหน่อยนะครับในเรื่องของการสลายซัลเฟตก็คือคราบขาวๆนะครับจะมีคราบขาวๆแบตเตอรี่น้ำนะครับ ใช้ไปงานไปสักระยะหนึ่งมันจะมีคราบขาวๆเกาะอยู่ที่แผ่นธาตุนะครับถ้าลองเปิดฝาดูนะครับจะมีคราบเป็นคราบขาวๆนะครับอยู่ที่แผ่นธาตุตัวนี้แหละครับที่จะทำให้เกิด ปัญหา การเก็บไฟไม่ค่อยอยู่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับตัวชาร์จเครื่องชาร์จตัวนี้จะเป็นเครื่องชาร์จสลายซัลเฟตนะครับแล้วก็ช่วยให้ฟื้นฟูสภาพแบตให้กลับมาชาร์จได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับ ดูจากตัวเครื่องนะครับในกล่องมันจะมีรุ่น2รุ่นนะครับเป็น20แอมป์กับ40แอมป์จะมีชาร์จแบตเตอรี่แห้งก็ได้นะครับอันนี้เป็นสายต่อชาร์จเป็นตะคีบด้วยนะครับแล้วก็มีตัวเครื่องเนี่ยก็จะบอกถึง การชาร์จนะครับการชาร์จผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับเปิดเครื่องเลยไฟก็จะ protection ตรวจสอบก่อนนะครับมีการชาร์จอยู่ทั้งหมด7ระดับนะครับ7ระดับ ทีนี้กระแสไฟจะเริ่มชาร์จและตามสภาพแบต power on ตัวนี้จะมีระบบป้องกันการขนีผิดหรือการต่อขั้วผิดด้วยนะครับต่อขั้วผิดเครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้จะมีระบบป้องกันด้วยแล้วก็ไฟจะชาร์จตามลำดับอันดับ3 4 5 6ไปถึงอันดับ7พออันดับ7ก็คือจบกระบวนการใช้ความถี่ก็คือตัวนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าใช้กระแสไปชาร์จใช้โวลต์ไปชาร์จนะครับมันจะปล่อยความถี่เข้าไปด้วยนะครับปล่อยความถี่เข้าไปสลายซัลเฟตนะครับพอชาร์จเต็มปุ๊บไฟ full charge นี่จะขึ้นนะครับท่านก็ถอดปลั๊กปิดสวิตช์ด้านหลังก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ด้านหลังก่อนด้านหลังมีพัดลมระบายความร้อนนะครับพัดลมระบายความร้อนปิดสวิตช์ด้านหลังก่อนแล้วก็เอาตะคีบออกนะครับ ทีนี้มี7ระดับเนี่ยผมจะขออนุญาตอธิบายอย่างนี้ว่า มันจะมีคู่มือบอกนะครับว่าตัวนี้แตกต่างจากเครื่องชาร์จธรรมดายังไงแล้วมันช่วยฟื้นฟูสภาพแบตยังไงนะครับอันดับ1 2 3เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยไฟ curve ตัวแรกนะครับเป็น curve ของโวลต์นะครับปล่อยไฟ ระดับแรงดันไฟกับกระแสนะครับระดับแรงดันไฟกระแสที่ต่างกันในแต่ละระดับนะครับแล้วไปสู่อันดับที่7เนี่ยจะเป็นการปล่อยความถี่ละเพื่อที่จะสลายนะครับเพื่อที่จะสลายซัลเฟตนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มีคุณภาพนะครับของอีกตัวหนึ่งนะครับในเรื่องของการชาร์จแบบสลายซัลเฟตฟื้นฟูสภาพแบตน้ำท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับ การชาร์จแบตเตอรี่นะครับชาร์จไปแล้วระบบโซลาร์เซลล์ชาร์จไปแล้วเก็บไฟไม่ค่อยอยู่นะครับท่านที่ใช้เป็นแบตเตอรี่น้ำอยู่นะครับท่านที่ใช้เป็นแบตเตอรี่น้ำอยู่นะครับท่านลองสังเกตดูนะครับถ้ามันมีคราบขาวๆเนี่ยคราบขาวๆขึ้นตามแผ่นธาตุนะครับแผ่นธาตุตะกั่วเนี่ยแสดงว่าเริ่มมีซัลเฟตละ นะครับเครื่องตัวนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยเลยนะครับจะเป็นตัวช่วยในการประหยัดเวลานะครับประหยัดเวลาลดต้นทุนของท่านนะครับแล้วก็ใช้ผลใช้งานได้จริงนะครับแบตเตอรี่กลับมา ใช้ได้นะครับให้มีประสิทธิภาพการเก็บไฟที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเหมือนสภาพใหม่ๆนะครับ มี 2 รุ่นนะครับเป็นรุ่น 20 แอมป์กับรุ่น 40 แอมป์ นะครับรุ่น 20 แอมป์กับรุ่น 40 แอมป์ ทดสอบแล้วนะครับทดสอบแล้วเทียบกับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อในท้องตลาดนะครับตัวนี้ซึ่งได้ผลนะครับได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับจะมีบอกเลยนะครับว่า step ที่ 1 2 3 4 5 6 7เนี่ย เครื่องกำลังทำอะไรอยู่นะครับการฟื้นฟูกำลังทำอะไรอยู่นะครับ7 step นะครับตามลำดับขั้นตอนของเครื่องเลย นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับเก็บเงินปลายทางครับบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทาง 0816806051 ครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับขอบคุณครับ